เอ้า เอ้า เอ้า
ปึกบ่แม่นว่าเว้าได้ เจ้านี่ก็ตั้งงามอีหลีได้ข่อยมักเจ้าละได้ เป็นแฟนกันปะถึงข่อยสิบ่รวยแต่ข่อยก็ทุกข์ได้ล่ะหนี้สินข่อยก็มี หลายเติบบ่คิดอยากทุกข์ไปนำกันบ่ ใส่หนี้ซอยกัน
โอ้ยแสดงว่าเจ้านี่บ่มีขี่ม้าอีสังทีนี่
ฮะ ขี่ม้าบ่ เจ้าสิเอาไปเฮ็ดอีสังเอาไปเฮ็ดฝุ่นบ่
เออข้อยจะมาเฮ็ดฝุ่นแต่ผีบ้า
ฝรั่งตกบ่อจระเข้
เฮ้ย ที่ไหนอ่ะ
ที่ฟาร์มจระเข้อะ
แล้วเป็นยังไงจระเข้กัดไหม
ไม่ฮะ
มันก็ไม่กัดฝรั่งเหรอ
ไม่กัดนะ
ทำไมอ่ะ
ก็จระเข้มันไม่กินผลไม้
ใครทำฝรั่งตกวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ใช่พ่อเขาผมจะไปรู้
ก็ไม่ถามว่าเป็นใครหรอก ก็
ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อชื่อแอมครับ เรียกสั้นๆว่าแอม
ชื่อแอม
แอมครับ
แอมเรียกสั้นๆว่าแอมแต่เรียกยาวๆอ่ะ
ดารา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 พี่คะ พี่เป็นดาราปะคะ
อะไร
พี่เป็นดาราปะคะ อะไรนะพี่
อะไร
อ้าว
ทำไมเยอะเงี้ย
อ้าว สั่งมาได้ทียี่สิบสองชาม
สั่งยี่สิบสองชาม
ฮะ
ฉันสั่งยี่สิบสองชาม
ก็นี่ยังยี่สิบสองชามกันนี่ยังไม่ครบเลยเอามาเร็ว
ไม่ใช่ไม่ได้สั่งยี่สิบสองชามฉันสั่งยี่สิบสองชาม
ก็มันยี่สิบสองชามเอาจนครบแล้วอ่ะ
มึงฟังดีๆดิกูไม่ได้สั่งยี่สิบสองชามกูสั่งยี่สิบสองชามอะไร
ก็เนี่ยยี่สิบสองชาม
จะบ้าแล้วกูสั่งยี่สิบสองชามไม่ใช่ยี่สิบสองชาม
แม่คะ หนูหาพ่อไม่เจอเลย แม่เห็นพ่อบ้างไหมอ่ะ แม่ว่าพ่อไปไหนคะ
เมื่อคืนแม่กับพ่อทะเลาะกันนิดหน่อย ตอนนี้น่าจะอยู่ในสวนหลังบ้าน
ในสวนหลังบ้าน หนูไปหาแล้วไม่เห็นเจอพ่อเลย แม่คะ พ่อไม่อยู่ในสวนหลังบ้าน
ได้ขุดหรือยัง
哎呦我的妈！哎呦我的妈！
Ready, go!